สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผม NNC Channel ในคลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่องเสน่ห์สาวอำมหิตเป็นหนังปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ เป็นหนังเกี่ยวกับเด็กสาวอายุ สิบสี่ เขาได้หลงรักกับหนุ่มชายวัย ยี่สิบแปด ปี แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ หนังเริ่มเรื่องมาก็จะเป็นนิกนะครับ เป็นชายอายุ ยี่สิบแปด เขาเป็นพระเอกของเรื่อง ในขณะที่เขากำลังขับรถมาเพื่อจะหาบ้านเช่าอยู่ ในระหว่างขับรถอยู่นะครับ เขาก็ไปเจอเด็กสาวคนหนึ่งเนี่ยน่ารักมาก จนเขาเนี่ยหลงไหล พระเอกนะครับ เขาก็ได้มาเช่าบ้านของคุณนายคนหนึ่ง แล้วพระเอกก็ได้รู้เลยนะครับว่าเด็กสาวคนนั้นน่ะเขาเป็นลูกของเจ้าของบ้านที่พระเอกน่ะมาเช่าอยู่ เธอคนนี้มีชื่อว่าเอเรียน ผมจะเรียกเขาว่านางเอกนะครับ แล้วนางเอกเนี่ยเขาก็อยากรู้นะครับว่าแม่ของเขาเนี่ยให้ใครมาเช่าบ้าน เขาก็เลยให้เพื่อนของเขาเนี่ยไปแอบดู แล้วเพื่อนของนางเอกเนี่ยก็เข้าทำทีเป็นไปถามถ่ายนะครับว่าใครนายมาจากไหน พอถามอะไรเสร็จนะครับก็ออกมาคุยให้นางเอกฟังว่าเขาเนี่ยเป็นหนุ่มใหญ่ พอนางเอกได้ยินแบบนั้นนะครับเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาจะชอบนะครับเพราะว่าสเปคของเขาเนี่ยก็คือหนุ่มใหญ่ ต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ไปทำงานวันแรก เขาก็ไปเจอกับสาวเอมี่ ซึ่งเอมี่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าจะชอบพระเอกนะครับ แล้วพอวันต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขากำลังนั่งขัดรถของเขาอยู่ นางเอกนะครับก็ได้เดินเข้ามาหาแล้วก็มาทักทายแล้วก็มาบอกว่าฉันน่ะได้เข้าร่วมการขี่ม้านะ สักวันน่ะคุณต้องไปดูนะ ฉันน่ะเป็นนักแข่งที่อายุน้อยที่สุดเลย พอรุ่งเช้าวันหนึ่งนะครับพระเอกเนี่ยเขาออกกำลังกาย เขาก็กลับมาบ้านแล้วก็มาอาบน้ำแล้วจู่ๆนะครับนางเอกเนี่ยก็เข้ามาในบ้านของพระเอกโดยที่ไม่เคาะประตูไม่ทำอะไรเลย พระเอกก็กำลังอาบน้ำอยู่ใช่ไหมครับเขาเนี่ยก็บอกว่าเธอน่ะเข้ามาเนี่ยก็ควรเคาะประตูก่อนนะ แล้วนางเอกนะครับเขาก็เอาของขวัญชิ้นหนึ่งนะครับมาให้มันเป็นแว่นตานะครับ แล้วก่อนที่นางเอกจะกลับนะครับเขาก็ได้ชวนพระเอกให้ไปงานเลี้ยงที่บ้านของเขา แต่พระเอกก็ปฏิเสธนะครับ บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันต้องไปทำงาน พอพระเอกมาทำงานนะครับเขาก็เข้าไปเจอกับหัวหน้า เขาก็ถามว่างานของผมน่ะเป็นยังไงบ้าง หัวหน้าก็บอกว่าเออเอาเก็บไว้ก่อนยังไม่ตีพิมพ์หรอกแต่งานของนายน่ะก็ดีนะ งานของพระเอกนี้เป็นงานเกี่ยวกับทำหนังสือนะครับ พอหัวหน้ามันไม่ตีพิมพ์หนังสือให้เนี่ย มันก็เซ็งเลยนะ มันก็ออกจากงานมา แล้วก็มาที่งานเลี้ยงของบ้านนางเอกนะครับ พอพระเอกเข้ามาถึงงาน เขาก็เห็นนางเอกเนี่ยกำลังนั่งเล่นเปียโนอย่างไพเราะเลย พอนางเอกเล่นเปียโนเสร็จนะครับ เขาก็ได้เข้ามาคุยกับพระเอก แล้วก็ขอให้พระเอกเนี่ยไปที่ประภาคารแห่งหนึ่ง พระเอกเขาก็ชอบนางเอกใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยพานางเอกไป พอมาถึงประภาคารนะ นางเอกเนี่ยเขาก็ตอแหลพระเอกนะครับ บอกว่าฉันน่ะไม่มีเพื่อนเลย คุณน่ะเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม แล้วนางเอกก็พูดเย้ายวนนะครับ ให้พระเอกเนี่ยจูบเขา แต่พระเอกก็ทำไม่ได้นะ บอกว่าเธอน่ะยังเด็กไป เธอน่ะกลับบ้านดีกว่าไหมจากนั้นทั้งสองคนก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านพอเช้าวันต่อมานะครับนางเอกเนี่ยเขาก็เปิดเพลงเสียงดังแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมานอนอาบแดดอยู่ในสวนแล้วพระเอกมันกำลังทำงานอยู่นะครับมันเนี่ยก็ได้เดินออกมาดูมันก็เห็นว่านางเอกเนี่ยกำลังนอนอาบแดดแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่มีจุดประสงค์เดียวคือมายั่วยวนพระเอกนั่นเองในวันต่อมานะครับเอมี่เพื่อนร่วมงานของพระเอกเขาก็ได้มาหาพระเอกที่บ้านแล้วพระเอกก็แนะนำเอมี่ให้กับนางเอกรู้จักแล้วนางเอกเขาก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเอมี่นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยห่วงพระเอกมากต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขาเข้ามาในบ้านเขาก็มาหาของรักของเขานะครับซึ่งมันเป็นรูปถ่ายเขากับพ่อของเขาตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่รูปอันนี้มันก็หาไม่เจอนะครับแล้วพระเอกเนี่ยก็คิดได้อย่างเดียวเลยว่ามันต้องเป็นนางเอกแน่นอนที่เอารูปนี้ไปแล้วพระเอกนะครับเขาก็ได้เข้ามาในห้องของนางเอกเพื่อจะมาหารูปของเขาแต่ทันใดนั่นเองนางเอกเนี่ยก็เข้ามาในห้องพอดีแล้วพระเอกเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้านางเอกเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าพระเอกเนี่ยเข้ามาในห้องของเขาเพราะว่านางเอกเนี่ยเขาจับตามองพระเอกอยู่แล้วนางเอกเขาก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในห้องนะครับพระเอกเนี่ยที่หลบอยู่ในตู้เนี่ยเขาก็ตาค้างเลยนะพอนางเอกเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำพระเอกเนี่ยเขาก็จะออกจากบ้านของนางเอกนะเขาก็ไปเจอกับพ่อของนางเอกพอดีพ่อของนางเอกเนี่ยก็ถามนะว่านายมาทำอะไรที่บ้านเนี่ยพระเอกมันก็ตอบไปนะครับว่าผมเนี่ยมาเอาหนังสือลูกคุณน่ะเอาหนังสือของผมมาแล้วพ่อของนางเอกเนี่ยก็ให้พระเอกเนี่ยยกของช่วยนะครับยกของของพ่อพระเอกเนี่ยขึ้นไปที่ชั้นบนหลังคาพอพระเอกขึ้นมาชั้นบนหลังคานะครับเขาก็เห็นไอ้ม้าหมุนเนี่ยเป็นของเล่นของนางเอกซึ่งพ่อเขาเนี่ยซื้อมาให้นางเอกเล่นแต่นางเอกก็ไม่ได้สนใจจะเล่นนะครับพอเช้าวันต่อมาพระเอกเนี่ยเขาเข้ามาคุยกับนางเอกแล้วก็บอกกับนางเอกว่าผมน่ะมีคนรักอยู่แล้วต่อไปนี้เนี่ยอย่าเข้ามายุ่งกับชีวิตผมเลยนะแต่นางเอกเขาก็ไม่ได้ฟังอะไรเลยนะต่อมานะครับหลังจากที่พระเอกเนี่ยเอารถไปทำสีเขาก็จะเอารถของเขาเนี่ยมาอวดสาวพอเปิดผ้าคลุมออกมานะครับเขาก็ตกใจเลยนะเพราะว่ารถเขาเนี่ยมีรอยขีดข่วนแล้วก็มีคำเขียนด่าด้วยแล้วคำเขียนด่าคำนี้มันก็ด่าถึงเอมี่สาวของพระเอกนั่นแหละครับแล้วพระเอกมันก็คิดได้คนเดียวเลยนะก็คือนางเอกแน่นอนแล้วพระเอกเขาก็ได้เข้าไปคุยกับพ่อนางเอกนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวของนางเอกเนี่ยให้กับพ่อเธอฟังพ่อของนางเอกเนี่ยก็ไม่เชื่อที่พระเอกเล่านะมิหนำซ้ำเนี่ยก็ยังบอกว่าลูกของฉันน่ะเป็นคนดีต่อมานะครับเพื่อนของนางเอกเนี่ยเขาก็มีอะไรจะบอกพระเอกนะเขาก็นัดกับพระเอกว่าตอนเย็นน่ะไปเจอฉันนะแล้วในระหว่างที่สองคนนี้คุยกันนะครับนางเอกเนี่ยเขาก็ได้แอบมองพระเอกอยู่นางเอกเขาก็รู้สึกหึงๆนะพอเวลาต่อมานะครับนางเอกเนี่ยเขาก็วางแผนที่จะจัดการเพื่อนของเขาโดยการเปลี่ยนอานม้าแล้วในขณะที่ซ้อมอยู่นะครับเพื่อนของนางเอกเนี่ยเขาก็ได้ตกม้าแล้วก็ไม่ได้ไปแข่งขันพอตกเย็นนะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ไปตามนัดเพื่อนนางเอกนะแต่ว่าเขาไม่เจอเพื่อนนางเอกนะครับเจอนางเอกแทนนางเอกก็บอกกับพระเอกนะครับว่าเพื่อนของเธอน่ะมาไม่ได้หรอกเขาน่ะตกม้าพอวันต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขาจะได้นำเสนองานของเขาที่เขาเนี่ยกำลัง หมายมั่นปั้นมือขึ้นมาเลยนะแต่พอเขาเอางานของเขามาเสนอให้หัวหน้าดูนะครับงานของเขาเนี่ยก็กลับว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยเขาก็เลยได้กลับมาบ้านนะครับเพื่อจะมาเอาไฟล์สำรองในคอมแต่พอกลับมาดูในคอมนะครับเขากลับไม่เห็นงานของเขาเลยเป็นคอมนี่ว่างเปล่าเขาเลยรู้เลยนะว่านางเอกเนี่ยต้องเอาไปแน่เขาก็เลยไปตามหาไฟล์ของเขานะครับที่บ้านของนางเอกแล้วพระเอกเนี่ยก็ไปเจอแผ่นฮาร์ดดิสก์งานของเขานะครับตกอยู่แล้วพอกำลังจะจับขึ้นมานะครับเขาก็ไปเห็นห้องลับห้องหนึ่งนะอยู่ใต้หลังคาพอพระเอกเดินลงไปนะครับเขาก็เห็นเป็นเทียนเนี่ยจุดไฟเต็มไปหมดแล้วก็มีรูปของพระเอกเนี่ยเต็มแล้วก็มีคำเขียนเนี่ยว่าฉันน่ะรักเธอนะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วพอพระเอกขึ้นมานะเขาก็เอาตะปูเนี่ยมาตอกปิดตายห้องนั้นเลยนะแล้วเขาก็ได้เอางานในฮาร์ดดิสก์ของเขาเนี่ยไปส่งที่หัวหน้าทันเวลานะครับแล้วพอกลับมาเนี่ยเขาก็จะไปหาบ้านใหม่อยู่นะพอมาถึงบ้านใหม่นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยกำลังปรับปรุงอยู่นะอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์น่ะคุณย้ายมาได้เลยแล้วในระหว่างที่พระเอกกำลังเก็บบ้านเก็บข้าวของพร้อมจะย้ายนะครับเอมี่เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาฉลองนะว่างานของนายน่ะมันดีมากเลยนะแล้วพอตกดึกนะสองคนนี้นะกำลังโซเดมาคอมกันอยู่นะครับนางเอกเนี่ยเขาก็ได้เข้ามายืนมองพระเอกเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนมองนะครับเขาก็ตื่นขึ้นมาแต่กลับกลายเป็นว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยนะเพราะว่านางเอกเนี่ยหนีออกไปแล้วพอเช้าวันต่อมานะครับเอมี่เนี่ยเขาก็ได้กลับมาบ้านของเขาเขาก็เข้ามาห้องล้างรูปซึ่งนางเอกเนี่ยเขาก็ได้ตามเอมี่มาที่บ้านด้วยนะครับในระหว่างที่เอมี่เนี่ยล้างรูปอยู่นะครับนางเอกเนี่ยเขาก็ได้เอาตัวต่อเนี่ยไปปล่อยไว้ในช่องแอร์แล้วเอมี่เขาก็โดนตัวต่อต่อยนะครับแต่โชคดีนะที่เอมี่เนี่ยไม่เป็นอะไรแล้วก็หนีออกมาจากตรงนั้นได้วันต่อมานะครับนางเอกเนี่ยก็ชวนพระเอกไปดูเขาแข่งม้านะแล้วจู่ๆนะครับก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นมาบอกว่าเอมี่เนี่ยเขาเข้าโรงพยาบาลนะพระเอกมันก็เลยหันไปมองหน้านางเอกนะครับนางเอกเนี่ยก็ทำหน้าแบบไม่รู้ไม่ชี้นะแต่พระเอกในในเขาเนี่ยเขาก็รู้อยู่นะครับว่าต้องเป็นฝีมือของนางเอกแน่แล้วพอถึงวันแข่งม้านะครับนางเอกเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจจะแข่งม้านะเขาก็หันมองแต่พระเอกอย่างเดียวเลยนะครับว่าพระเอกเนี่ยจะมาดูเขาแข่งม้าไหมสรุปนะครับก็คือพระเอกเนี่ยไม่ได้ไปดูนางเอกแข่งม้านะนางเอกเขาก็รู้สึกโกรธมากแล้วนางเอกเนี่ยเขาก็เดินไปหาพระเอกที่ทำงานนะครับแล้วก็ไปตวาดไปด่าพระเอกว่าทำไมไม่มาดูฉันแข่งม้าแล้วพระเอกนะครับเขาก็เลยพานางเอกเนี่ยออกมาคุยข้างนอกแล้วทั้งสองคนก็คุยกันไม่ลงรอยกันเท่าไหร่นะเธอน่ะอย่ามายุ่งกับชีวิตฉันได้ไหมฉันน่ะมีคนรักของฉันอยู่แล้วพอนางเอกมันได้ยินแบบนั้นนะครับความบ้าของมันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเลยนะต่อมานะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปคุยกับบ้านหลังใหม่ที่เขาจะไปอยู่นะแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ไล่พระเอกกลับเลยนะครับบอกว่าฉันไม่ให้คนขายยาอย่างนายมาเช่าหรอกเพราะว่านางเอกนะครับไปบอกกับเจ้าของบ้านหลังใหม่เนี่ยบอกว่าพระเอกเนี่ยเขาขายยาต่อมานะครับเพื่อนของนางเอกที่โดนนางเอกเล่นงานเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาหาพระเอกนะแล้วก็จะบอกความจริงว่าเพื่อนของเขาเนี่ยนางเอกเนี่ยเขามีนิสัยยังไงเพื่อนของฉันน่ะเคยคบครูนะเป็นครูที่ย้ายมาใหม่แต่ครูเขาคนนั้นน่ะเขาไม่เล่นด้วยเธอน่ะก็เลยจัดการด้วยพิษของตัวต่อ แล้วก็จัดฉากว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แล้วเขาก็บอกด้วยนะครับว่าเธอน่ะชอบจะจดไดอารี่ของเธอไว้ เมื่อมีผู้ชายเข้ามาในชีวิต พระเอกมันก็บอกว่าเออขอบคุณนะ แต่เธอน่ะกลับไปได้แล้ว ตอนนี้มันก็ค่ำแล้ว แต่เพื่อนของนางเอกเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะ มันเนี่ยแอบเข้าไปบ้านของนางเอกนะครับเพื่อจะไปเอาไดอารี่มาให้พระเอกดู พอเวลาผ่านไปสักพักนะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงบ้านของนางเอกเนี่ยมันมีเสียงดังขึ้นมา เขาก็เลยเดินเข้าไปดู พอเดินเข้ามาถึงในบ้านเนี่ยนางเอกเขาก็โผล่มาแล้วก็ถามกับพระเอกว่าทำไมนายไม่ชอบฉัน แล้วทำไมนายไปชอบเพื่อนฉัน นายทำไมไม่ชอบฉันฮะ นายตอบมาสิ แล้วนางเอกเนี่ยเขาก็โมโหมากเลยนะครับ เขาก็เลยเอาไม้เนี่ยไล่ตีพระเอก ในขณะที่ไล่ฟาดกันอยู่นะครับ พ่อของนางเอกเนี่ยเขาก็มาพอดีนะ แต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้นะครับ เพราะว่าประตูมันล็อกอยู่ พระเอกก็เลยฉวยโอกาสนี้วิ่งหนีไปที่ห้องบนหลังคานะครับ แล้วเขาก็ไปเจอเพื่อนของนางเอกเนี่ยโดนมัดไว้กับม้าหมุน แต่ทันใดนั้นเองนะครับ นางเอกเนี่ยก็เข้ามาพอดีนะ แล้วก็กำลังสู้กันอยู่นะครับ นางเอกก็ได้ยินเสียงพ่อของนางเอกเนี่ยกำลังร้องเรียกเธออยู่ เขาก็เลยเรียกว่าพ่อมาช่วยหน่อย พอพ่อของนางเอกเข้ามานะครับ เขาก็มาช่วยนางเอกเอาไว้ พระเอกมันก็บอกว่าปล่อยปล่อยฉันลูกของแกน่ะมันทำร้ายฉัน แต่พอนางเอกมันลุกขึ้นได้นะครับ มันก็ฟาดพ่อของตัวเองเนี่ยจนสลบ แล้วมันก็จะฟาดพระเอกอีกนะ แต่พระเอกก็ฮึดสู้นะครับ แล้วก็ต่อยไปที่นางเอกจนนางเอกเนี่ยสลบ แล้วหนังก็ตัดภาพมาตอนที่นางเอกเนี่ยเขากำลังนั่งเขียนจดหมายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีหมอคนหนึ่งเนี่ยหน้าตาดีมากเดินเข้ามาหาเขา แล้วเขาก็โกหกกับหมอนะครับ บอกว่าเขาน่ะอาการดีขึ้นแล้ว เขาอยากจะกลับบ้าน ก็ตัดภาพมาที่พระเอกนะครับ เขาก็ได้หาบ้านหลังใหม่อยู่ แล้วเอมี่เนี่ยเขาก็ได้เอาจดหมายกองโตนะครับมาให้พระเอก พอพระเอกมันเห็นจดหมายนั้นน่ะ มันก็ตะลึงเลยนะ เพราะว่าจดหมายทั้งหมดนั้นน่ะมันเป็นของนางเอกที่เขียนส่งมาให้ ก็ตัดภาพกลับมาหานางเอกนะครับ นางเอกเนี่ยโดนขังไว้ที่โรงพยาบาลบ้านะ ก็ดูเหมือนว่านางเอกเนี่ยจะมีเป้าหมายใหม่นะครับ ก็คือคุณหมอสุดหล่อคนนั้นนั่นเอง แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ